สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่พิธี ในการจัดสร้างค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ราคาก็ยังไม่แพงมากนะครับ เป็นเหรียญ พระยาพิชัยดาบหักนะครับของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เหรียญรุ่นนี้วันนี้ผมเอาเป็นสภาพใช้มาให้เพื่อนๆดูนะครับผมเช่ามาเป็นสภาพใช้นะครับ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ สวยๆตอนนี้อยู่ที่ประมาณไม่ มากๆเลยคือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับณตอนนี้นะครับณตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ทั่วไปอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เจ็ดพัน หนึ่งหมื่น บาทอะไรประมาณนี้นะครับที่แบบผิวไฟสวยๆเลยนะครับแล้วก็ ด้านหน้าชัดๆนะครับวิธีการดูนะครับวิธีการดูเหรียญนี้ผมก็ศึกษาจากในเว็บไซต์มานะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้ทุกๆคลิปนะครับผมไม่มีเวลาที่จะไปดูตามตู้พระตามสนามที่เขา มีพระมาขายทั้งปลอมทั้งแท้เยอะๆนะครับก็อาศัยในเว็บไซต์นะครับเซิร์ชหาข้อมูลดูนะครับ ก็พอที่จะรู้ว่าวิธีการดูเป็นยังไงนะครับเหรียญเนี่ยหลักๆก็จะเป็นหน้าด้านหน้าก็จะเป็นอองค์พระยาพิชัยดาบหักยืนนะครับแล้วก็ ในชุด ชุดนักรบสมัยอยุธยานะครับถ้าถ้าจากข้อมูลก็อยุธยาตอนปลายนะครับโดยที่มือทั้งสองข้างของท่านนะครับก็จะถือดาบนะครับถือดาบ มือขวาขององค์พระนี่ก็จะเป็นดาบหักนะครับ ถ้าเป็นชัดๆจะเห็นว่าทั้งสองมือเนี่ย ถือดาบเนี่ยก็จะมีผ้าพันดาบไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีดดาบหลุดนะครับตาม ตาม พงศาวดารของเรานะครับ ด้านล่างเหรียญก็จะเขียนไว้นะครับ แต่อันนี้สึกหน่อยนะครับเป็น ตัวอักษรก็จะเป็นพญาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สองพิมพ์ สองพิมพ์ให้เพื่อนดูนิดนึงนะครับพิมพ์บอเต็มกับพิมพ์บอขาดนะครับ องค์นี้ผมได้มาเป็นพิมพ์ บอเต็มนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูนี่นะฮะตรงดาบคำว่าดาบใบไม้นะครับผม ให้เพื่อนดูผม ที่ผมเคยบอกผมไม่ค่อยถนัดเลยเนี่ยบอเต็มนะครับถ้าบอขาดก็ ด้านล่างก็จะมีจุดเว้าหายไปนะครับวิธีการดูอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะมีตรงไหล่ก็จะเป็นไหล่จุดนะครับอันนี้ขนาดสภาพใช้ก็น่าจะยังพอเห็นจุดที่ไหล่ แต่เห็นนิดเดียวนะครับผมเนี่ยนะฮะเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนะเห็นจุดทางขวานะครับ นิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับแต่องค์นี้สภาพใช้มากนะครับก็จะไม่เห็นยันเลยนะครับจะไม่เห็นยันเลยก็จะมีทั้งยันตียันนามาอุนะครับรวมๆหลายๆยันไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีระบุปีสร้างไว้ด้านล่างนะครับด้านนี้นะครับผมแต่อันเนี้ยที่ผมเอามาให้ดูวันนี้นะครับก็จะให้ดูจุดที่จุดที่สามารถเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าเราจะซื้อได้ไหมทั้งทั้งที่เป็นสภาพใช้นะครับ เดี๋ยวผมเบื้องต้นผมวัดขนาดให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับจะได้ จะได้พอรู้เพราะขนาดเนี่ย ตามประวัติเนี่ยก็เขาสร้างแล้วทุบบล็อกทิ้งเลยนะครับทุบแม่พิมพ์ทิ้งไปเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีการทำจากพิมพ์เดิมมาเสริมหรือว่าอะไรนะครับ ขนาดด้านกว้างนะครับเป็นเหรียญไข่นะครับ สองจุดห้า เซนนะครับ อันนี้รวมปลายหูด้วยนะครับด้านด้านยาวเนี่ยนะฮะ สามจุดห้า นะครับ อันนี้เพื่อนจำนิดนึงแล้วกัน ข้อพิจารณาที่ผมเช่ามานะครับ ว่าเป็นแท้ไม่แท้นะครับหนึ่งก็คือขอบเหรียญจะต้องหนานะครับ อันนี้ขนาดใช้แล้วก็ยังดูหนาเห็นไหมฮะ นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ จะมีรอยแตกจากการปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ ว่าว่าผมหารอยแตกจากตรงไหนนะครับ นะฮะเนี่ยนะด้านล่างจะมีรอยแตกอยู่ เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดู เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมฮะชัดเลยนะครับ เนี่ยการปั๊มของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมว่าด้านข้างเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ขอบตัดเนี่ยนะครับเนี่ยจะมีรอยแตกนะครับ บางเหรียญจะมียาวเลย บางเหรียญจะมียาวเลย อันนี้มีแบบแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากว่าถูกใช้ไปแล้วก็มีการสึกไปค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยจะเห็นรอยรอยแยกนะครับ รอยแตก นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นจุดพิจารณาของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ในการดูนะครับ แล้วก็รวมทั้งผิวเหรียญด้วยนะครับ เหรียญทองแดงตัวนี้นะครับ จะค่อนข้างมนๆเหมือน เหมือนจะสีมนๆหน่อยนะครับ จะสีมนๆไม่เหมือนกับเหรียญทองแดงทั่วไปนะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆได้เห็นนะครับ จะจะรู้ดูในพยายามเสิร์ชดูในเว็บไซต์นะครับ ก็จะเห็นว่าสีจะค่อนข้างมนๆหน่อยนะครับผม ครับ องค์นี้เนื้อทองแดงเนี่ยสร้างหลายหมื่นองค์นะครับ หลายหมื่นองค์ แต่ปัจจุบันก็ราคาก็อย่างที่บอกนะครับหมื่นกว่าละสวยๆนะครับ เนื้อทองก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าองค์นะครับ ถ้าไทยถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เนื้อเงินก็รู้สึกจะเก้าสิบเก้าองค์นะครับผม เอ้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ